ท่านผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้นะครับทัพนักเตะทีมชาติไทยจะประเดิมสนามนัดแรกในศึกซีเกมครั้งที่ 27 เจอกับติมอร์เลสเต้นะครับเตะในเวลา 16 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หรือว่าตรงกับบ้านเราก็ 16 นาฬิกา 30 นาทีณสนามแห่งนี้นะครับตัวนา ซึ่งทัพนักเตะทีมชาติไทยจะมีความพร้อมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามกันครับ
ทีมชาติไทยมีโอกาสได้ฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันจริง ซึ่งมีความจุกว่า 50,000 ที่นั่ง โดยซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง กุนซือใหญ่ ได้ทดสอบรูปแบบการเล่นเพื่อพบกับติมอร์เลสเต้ โดยสภาพทีมถือว่ามีความพร้อมสมบูรณ์ทุกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูจอมหนึกที่หายจากอาการบาดเจ็บ และกลับมาเฝ้าเสาได้ตามปกติ ขณะที่คนอื่นๆ อย่างธีราทรบุญมาทัน ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ ปกเกล้าอนันต์ และอดิศักดิ์ไกรษร ก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมด ซึ่งซิโก้มั่นใจว่าจะเก็บชัยชนะได้ แม้คู่แข่งจะเป็นผู้เล่นจากหลายเชื้อชาติก็ตาม
โชคดีนะ เพราะว่าวันนี้ตอนแรกเราได้สนามซ้อมข้างนอก ซึ่งเราเคยไปเห็นแล้วนะครับ มีสวนผักเยอะแยะเลยนะครับ แต่ตอนนี้ได้มีโอกาสได้มาซ้อมสนามแข่งขันจริง ฉะนั้นแน่นอนก็คงได้รู้สภาพหญ้าการเคลื่อนที่นะครับ ก็ถือว่าได้เปรียบนิดนึงนะครับ แต่ก็เราพยายามให้เด็ก ไม่เสียสมาธิ เรารู้ว่าติมอร์เนี่ยเป็นทีมเรียกว่าสหประชาชาติแล้วกัน มาหลายจากประเทศเหลือเกินไม่ก็ไม่ว่ากันนะครับ เราก็พร้อมที่จะเจอเขาฉะนั้น
สำหรับ11ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทีมชาติไทยในระบบ 4-3-3 ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูกวินธรรมสัจจานันท์ แบ็คขวานฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม แบ็คซ้ายธีราทรบุญมาทัน คู่เซ็นเตอร์ฮาล์ฟเป็นปรวินวัฒน์บุญยงกับอาทิตย์ดาวสว่าง กองกลางประกอบไปด้วยชาลิวชับปุย ทิติพันธ์พ่วงจันทร์และปกเกล้าอนันต์ ริมเส้นทางด้านขวาเป็นปกรณ์เปรมพัก ทางด้านซ้ายเป็นเกริกฤทธิ์ทวีการ และกองหน้าตัวเป้าอดิศักดิ์ไกรสอน ทั้งนี้สถิติของทั้งสองทีมที่เคยพบกันเคยเจอกันหนึ่งครั้งในศึกซีเกมครั้งที่ 25 ที่ประเทศลาว ซึ่งผลปรากฏว่าทีมชาติไทยถล่มติมอร์เลสเต้ไปถึง 9-0 ซึ่งเกมดังกล่าวมีผู้เล่นอยู่ในทีมชุดปัจจุบัน 3 คน คือกวินธรรมสัจจานันท์ ธีราทรบุญมาทัน และอุกฤษวงศ์มีมา ส่วนอีกคู่เจ้าภาพพม่าจะลงสนามพบกับกัมพูชาในเวลา 18:45 น.ตามเวลาท้องถิ่น